เมื่อวันพระที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เนื่องในวันพระ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยตัวแทนสาธุชนได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งได้กล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร นำกล่าวคำถวายไทยธรรม และอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ก็ได้ร่วมกันน้อมถวายผ้าไตร และปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับการจัดพิธีบุพเปตพลีในทุกวันพระ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ ต้องการให้สาธุชนมีโอกาสหันกลับมาทบทวนการทำความดี โดยการทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนามากขึ้นเป็นพิเศษ และมีโอกาสรักษากาย วาจาใจให้บริสุทธิ์ ด้วยการละชั่ว ทำดี ทำจิตใจให้ผ่องใส ผ่านการแสดงออกเป็นรูปธรรมคือ การรักษาศีลทั้งยังได้น้อมบุญนี้อุทิศให้แก่หมู่ญาติที่ได้ล่วงลับไปแล้วอีกด้วยค่ะ